สวยท็อปฟอร์มส่องณิชา ณัฏฐณิชากับมุมสดใส วันนี้ใช้เวลาอยู่กับ ท็อปฟอร์มสุดต้องยกให้เธอคนนี้ไปเลยกับณิชา ณัฏฐณิชา ที่ตอนนี้ออร่าความสวยพุ่งเวอร์ โดยเฉพาะในบทบาทการแสดงล่าสุดอย่างบทมิลิน จากละครเกมปรารถนา ก็โดนใจแฟนๆไม่เบา เรียกว่าสวยฟาดทุกช็อต ที่สำคัญเคมีกับหนุ่มอเล็กธีรเดชก็พุ่งกระฉูดทำเอาคนดูเขินไปตามๆกัน ล่าสุดณิชาอวดความสดใสน่ารักอีกครั้งกับโมเมนต์วันสบายๆ พาพลพรรคน้องหมาไปเดินเล่นที่มีคุณแม่เป็นตากล้อง คอยเก็บภาพสวยๆให้ และเจ้าตัวใจดีแบ่งปันให้แฟนๆได้ชมเพลินๆ เรียกยอดกดไลค์กระจาย